สวัสดีครับ วันนี้มาฟังประวัติพระอาจารย์ทิม วัดช้างให้ ประวัติพระอาจารย์ทิม วัดช้างให้ เกจิผู้เบิกตำนานครูบาอาจารย์พระสงฆ์ในอดีต หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พิมพ์ครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2505 ปฏิเสธไม่ได้ว่านามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด คือชื่อที่ใครต่อใครไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด ย่อมรู้จักด้วยชื่อเสียงแคล้วคลาดปลอดภัย และเรื่องราวของท่านเป็นที่รับรู้อย่างไรก็ดี นามของท่านไม่เคยเปิดเผยสู่วงกว้างมากนัก จนมีพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ได้ทำการเริ่มต้นตำนานจัดสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดขึ้นมา จนทำให้กลายเป็นเรื่องราวที่รับรู้ในวงกว้าง จนมาถึงทุกวันนี้ นั่นคือพระอาจารย์ทิม ธัมมธโร วัดช้างให้ พระอาจารย์ทิมเดิมท่านชื่อทิม พรหมประดู่ เกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2455 ณ วัดนาบ้านประดู่ ตำบลประดู่ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เป็นบุตรของนายอินทองกับนางนุ่ม พรหมประดู่ มีพี่น้องร่วมมารดาบิดาเดียวกันหกคน เมื่อท่านอายุได้ 9 ขวบ บิดามารดาได้ฝากให้อยู่กับพระครูปัญญากรโกวิท ซึ่งขณะนั้นยังเป็นพระแดง ธัมมโชโต เจ้าอาวาสวัดนาประดู่ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเพื่อจะได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดนาประดู่ ต่อมาได้ย้ายกลับมาเป็นครูสอนที่วัดนาประดู่ หลังจากนั้นใน พ.ศ. 2484 ได้ย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดราษฎร์บูรณะ วัดช้างให้ ซึ่งในตอนแรกยังคงไปมาระหว่างวัดช้างให้กับวัดนาประดู่ เพราะท่านยังเป็นครูสอนนักธรรมที่วัดนาประดู่ จนมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้น ที่จังหวัดปัตตานีรถไฟสายใต้จากหาดใหญ่ไปสุไหงโกลก บางคนทหารและสัมภาระผ่านหน้าวัดช้างให้วันละหลายเที่ยว ขบวน ทำให้ ประชาชนหวั่นเสียหวาดกลัวภัยสงครามพระอาจารย์ทิมต้องรับภาระหนัก คือต้องจัดอาหารและที่พักแก่ผู้เดินทางผ่านวัดไม่เว้นแต่ละวัน หลวงปู่ทิมช่วยเรื่องเกี่ยวกับปลอดภัยเมตตามหานิยมเป็นหลักนอกจากนี้ยังมี พุทธคุณด้านโชคลาภและคงกระพันชาตรีซึ่งเรียกว่ามีพุทธคุณ ขอบจักรวาล ทำให้มีผู้ศรัทธานำวัตถุมงคลของท่านเพื่อคุ้มครองตนเองแคล้วคลาดปลอดภัย เชื่อว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆและอุบัติเหตุ แม้ว่าพระอาจารย์ทิมท่านจะได้มรณภาพไปหลายปีแล้ว แต่สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้ อาทิอุโบสถ วิหารสำหรับประดิษฐาน รูปเหมือน หลวงพ่อ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน มาเคารพบูชา ในปัจจุบันหลวงปู่ทิมได้รับการยกย่องให้เป็นพระอริยสงฆ์ ผู้มีพระคุณ และเมตตาสูง วัตถุมงคลของท่านยังเป็นที่นิยมและศรัทธาของประชาชนทั่วไปไปตลอดกาล ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ กับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ บันทึกกรรมตอนต่อไป